จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อควายเพียงตัวเดียวทำให้ชายทั้งหมู่บ้านกลายเป็นมนุษย์ยุคหิน สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกล้วนแล้วแต่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมันเป็นสัญชาตญาณของทุกชีวิตผู้ล่าต้องดิ้นรนเพื่อหาเหยื่อเพื่อเป็นอาหารในการดำรงชีวิตส่วนผู้ถูกล่าก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการเป็นเหยื่อทุกชีวิตเป็นเช่นนี้มานานหลายล้านปีณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทเวลาเช้ามืดของทุกวันควายจะถูกฆ่าเพื่อเอาเนื้อสำหรับเป็นอาหารของมนุษย์ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในทุกยุคทุกสมัยแม้แต่ในยุคสมัยที่ศาสนารุ่งเรืองคำสอนว่าการฆ่าเป็นเรื่องผิดบาปมันก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการเป็นนักล่าของมนุษย์ได้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยมีแค่รูปแบบการเป็นนักล่าอารยธรรมที่เรียกว่าการค้าขายทำให้มนุษย์กลายเป็นนักล่าทางอ้อมเปลี่ยนจากการล่าด้วยหอกธนูมาเป็นการล่าด้วยเงินตรามันเป็นการล่าที่ทำได้ง่ายมากๆแม้แต่มนุษย์เพศเมียที่อ่อนแอไร้กำลังก็ยังสามารถล่าเนื้อมากินได้ในวันหนึ่งควายที่กำลังจะถูกฆ่าขึ้นเขียงดิ้นรนเอาชีวิตรอดตามสัญชาตญาณจนมันสามารถวิ่งหนีไปได้และไม่นานหลังจากนั้นกองฟางกองใหญ่ก็เกิดไฟลุกไหม้ทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยความแตกตื่นวุ่นวายชาวบ้านรีบมาช่วยกันดับไฟก่อนที่มันจะลามไปไหม้บ้านเรือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถูกโยนให้เป็นความผิดของการันเจ้าของร้านขายเนื้อเพราะเพลิงไหม้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกับตอนที่ควายหลุดเข้ามาในหมู่บ้านควายตัวนั้นทำข้าวของเสียหายและทำให้หลายคนได้รับบาดเจ็บโดยหลังจากนั้นเหล่าชายฉกรรจ์หลายสิบคนก็ได้ออกตามล่าจับควายก่อนที่มันจะทำให้คนอื่นๆเดือดร้อนแต่การตามล่าของพวกเขากลับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนซะเองจากการที่พวกเขารุกล้ำและเหยียบย่ำพืชผลจนเสียหายส่วนทางด้านตำรวจพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากเพราะตามกฎหมายแล้วตำรวจต้องได้รับอนุญาตซะก่อนจึงจะสามารถใช้ปืนยาสลบยิงสัตว์ได้โดยในระหว่างที่รอทำเรื่องขออนุญาตตำรวจก็ได้ประกาศแจ้งเตือนห้ามเด็กๆออกมาเล่นนอกบ้านและห้ามชาวบ้านขับถ่ายในที่โล่งแจ้ง ตัดฉากไปที่คุริเขากำลังจัดงานแต่งให้ลูกสาวรายการอาหารในงานเลี้ยงฉลองล้วนแล้วแต่เป็นเมนูที่เขาชอบโดยเฉพาะเมนูแกงเนื้อที่คุริใส่ใจมากเป็นพิเศษเพราะมันเป็นเมนูประจำงานแต่งเหมือนกับงานศพที่ต้องมีกระเพาะปลาแต่เมื่อรู้ว่าการันทำควายหลุดเขาก็กลัวว่าจะไม่มีวัตถุดิบทำแกงเนื้อเขาเลยต้องเปลี่ยนเมนูอาหารจากแกงเนื้อควายเป็นแกงเนื้อไก่ด้วยความร้อนใจกลัวงานล่มคุริเลยออกไปหาซื้อไก่ในทันทีแต่เมียคนเลี้ยงไก่ก็ไล่เขากลับไปก่อนเพราะผัวของเธอไม่อยู่บ้านหากมีคนมาเห็นมันจะดูไม่ดีแต่ทางด้านคุริก็ดึงดันจะซื้อให้ได้ และทันใดนั้นเอง คนเลี้ยงไก่ก็กลับมาเห็น ซึ่งเขาก็เข้าใจผิด คิดว่าถูกคูริตีท้ายครัว เขาเลยไปเรียกให้นักเลงในหมู่บ้าน มาช่วยจับตัวคูริไปลงโทษ ด้วยการจับแก้ผ้าแห่ประจาน ขณะเดียวกันนั้น ลูกสาวของคูริก็กำลังหนีออกจากบ้าน เพราะเธอไม่อยากถูกพ่อคลุมถุงชน แต่หนีไปได้ไม่ทันไร เธอก็ถูกเพื่อนบ้านจับได้ เธอเลยต้องกลับไปก่อนที่พ่อจะรู้ ตัดฉากกลับไปที่กลุ่มชายฉกรรจ์ ในเมื่อตำรวจช่วยอะไรไม่ได้ พวกเขาก็จำต้องออกล่าเอง เพราะหากปล่อยไว้นาน ควายตัวนั้นก็จะยิ่งก่อให้เกิดความเสียหาย พวกเขาไล่ต้อนควายไปจนมุม แต่มันก็ทั้งแข็งแรงและดุร้ายน่ากลัว แม้จะพยายามล้อมจับกันสักแค่ไหน สุดท้ายควายก็วิ่งหนีเข้าป่าไปได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวบ้านโมโหและเจ็บแค้น เพราะควายตัวนั้นทั้งทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย และทำให้ผู้คนบาดเจ็บมากมาย บัดนี้ทั้งหมู่บ้านได้เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่พอใจ ที่มีต่อทั้งควายและเจ้าของควาย กลุ่มคนที่ไม่ชอบกาลันเป็นทุนเดิม เข้าไปข่มขู่และกดดัน ให้เขาโทรเรียกคุตาจันกลับหมู่บ้าน เพื่อให้มาช่วยตามล่าจับควายตัวนั้น โดยในอดีตคุตาจันเคยเป็นลูกน้องฝีมือดีของกาลัน เขาชำนาญในการฆ่าและการแล่เนื้อ แต่แล้วในวันหนึ่งคุตาจันก็ถูกตำรวจจับ แถมยังถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน โทษฐานที่เขาขโมยไม้จันไปจากโบสถ์แต่ความจริงแล้วคุตาจันถูกจัดฉากใส่ร้าย ซึ่งคนที่ทำแบบนั้นก็คือแอนโทนีลูกน้องอีกคนของกาลัน สาเหตุที่เขาต้องกำจัดคุตาจันเป็นเพราะเขาแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอคนนั้นคือแฟนสาวของคุตาจัน ซึ่งเขาก็อิจฉาตาร้อนทุกครั้ง ที่เห็นสองคนจีบกันไปมา เมื่อมีโอกาส เขาเลยจัดฉากใส่ร้ายศัตรูหัวใจ และจากนั้นเขาก็แย่งแฟนของคุตาจันมาครอบครอง ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน แอนโทนีพยายามคัดค้าน ไม่ให้พาคุตาจันกลับมาหมู่บ้าน เพราะกลัวว่าคุตาจันจะไม่แย่งคนรักคืน ไม่ว่าแอนโทนีจะคัดค้านยังไง กาลันก็ยังจะโทรเรียก เพราะเขาทนแรงกดดันของชาวบ้านไม่ไหว ตัดฉากไปที่คุตาจัน เขาจากไปในฐานะขโมยใจบาป แต่ในวันนี้เขากลับมาในฐานะฮีโร่ ฝีมือการยิงปืนที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้ชาวบ้านมีความหวังที่จะจัดการควายตัวนั้นได้ โดยหลังจากนั้นคุตาจันก็นำชายฉกรรจ์ออกไล่ล่าควายด้วยความมั่นใจ ซึ่งก็มีคนมาช่วยล่าจำนวนมาก เพราะพวกเขาหวังได้ส่วนแบ่งตอบแทน ซึ่งก็มีหลายคนที่พกเครื่องเทศและเครื่องปรุงมาด้วย เพื่อที่จะได้ทำกินกันแบบสดใหม่ ขณะเดียวกัน แอนโทนีกับพรรคพวกของเขาก็ได้แยกตัวออกไปตามล่ากันเอง เพื่อที่จะเอาชนะคู่อริอย่างคุตาจัน โดยหลังจากออกไล่ล่าอยู่พักใหญ่ ในที่สุดแอนโทนีก็เจอควายที่ตกลงไปอยู่ในบ่อลึก เขาดีใจมากๆที่เป็นคนเจอ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านก็แห่กันเข้ามาดู และเมื่อคุตตาจันมาถึง เขาก็จะใช้ปืนยิงให้ตาย เพื่อที่จะได้เอาขึ้นมาง่ายๆ แต่แอนโทนีก็ได้ห้ามไว้ โดยอ้างว่าเขาไล่ต้อนอยู่นาน ที่ควายมาตกหลุมอยู่ตรงนี้ มันเป็นฝีมือและผลงานของเขา เขาจึงเป็นคนที่ควรจะได้ตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงต่อกับควายตัวนี้ ซึ่งสิ่งที่แอนโทนีต้องการก็คือจับควายขึ้นมาเป็นๆเพื่อนำกลับไปเชือดขายตามปกติ หลังจากนั้นแอนโทนีกับชาวบ้านบางส่วน ก็ร่วมด้วยช่วยกันทำอุปกรณ์สำหรับดึงควายขึ้นมาแบบเป็นๆ ส่วนพวกชาวบ้านที่เหลือก็ตั้งแคมป์สังสรรค์กันสนุกสนาน ไม่นานหลังจากนั้น อุปกรณ์ดึงควายก็พร้อมใช้งาน ซึ่งทางด้านแอนโทนีก็จะลงไปคล้องเชือกด้วยตัวเอง แต่ชาวบ้านก็เสียงดังวุ่นวาย จนเกือบไม่ได้ยินเสียงของแอนโทนีที่สั่งให้หยุดก่อนเข้าระยะอันตราย โดยหลังจากที่คล้องเชือกกับควายได้แล้ว ชาวบ้านนับร้อยก็ช่วยกันดึง อยู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ซึ่งนั่นก็ทำให้เชือกลื่น จนทำให้ควายหลุดและหนีไปได้อีกครั้ง แถมมันยังทำให้ชาวบ้านคนหนึ่งพลัดตกบ่อลงไปตายอย่างน่าเศร้า ซึ่งชาวบ้านหลายๆคนก็โทษว่านี่เป็นความผิดของแอนโทนีที่ไม่ยอมให้คุณตาจันใช้ปืนตั้งแต่แรก การที่ควายหนีไปได้หลายครั้ง มันทำให้ชาวบ้านแตกเป็นกลุ่มๆ เพราะพวกเขาไม่มั่นใจในวิธีของคนอื่น แต่เมื่อต่างคนก็ต่างจะล่าเอง มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง เพราะกลุ่มที่ล่าได้กลุ่มแรก ก็คงจะอ้างสิทธิ์เอาเนื้อไปทั้งหมด ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น ทั้งหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยความโกลาหล ผู้คนมีปากเสียงและทะเลาะวิวาทกันรุนแรง จนตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้วุ่นวายมากขึ้น เพราะชาวบ้านไม่พอใจตำรวจที่ไม่ยอมมาช่วยล่าควาย ซึ่งพวกชาวบ้านก็รุมด่ารุมต่อว่า แถมยังเผารถตำรวจเพื่อประท้วง แค่ในเวลาชั่วข้ามคืน ควายเพียงตัวเดียว สามารถทำให้ทั้งหมู่บ้านลุกเป็นไฟ ซึ่งก็เป็นไฟที่ไม่มีทีท่าว่าจะดับ โดยหลังจากนั้น ชาวบ้านแต่ละกลุ่มก็ออกไล่ล่า หลายกลุ่มก็ถึงกับทุ่มทุนทุ่มแรง ทั้งเผาป่าทั้งสร้างรั้วลวดหนาม เพื่อที่จะล้อมจับควายตัวเดียวให้ได้ แต่ควายตัวนั้นมันก็ดุร้ายมากๆ แม้จะถูกชาวบ้านรายล้อมทุกทิศทุกทาง มันก็ยังไล่ขวิดไล่ชนจนหนีไปได้ ซึ่งนอกจากความแข็งแรงแล้ว มันก็ยังเร็วและฉลาดมากๆ ขณะเดียวกันนั้น คุตตาจันก็ได้ใช้ช่วงชุลมุน หาจังหวะเข้าสู้กับแอนโทนี ทั้งสองสู้กันอย่างบ้าคลั่ง ทุกหมัดที่ต่อยเต็มไปด้วยความเคียดแค้น พวกเขาสู้กันเหมือนจะเอาให้ตายกันไปข้าง แต่ในจังหวะที่แอนโทนีกำลังจะถูกฆ่า ควายก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตี แอนโทนีเลยฉวยโอกาสนี้ เข้าไปแทงคุตตาจันจนอาการสาหัส อีกทางด้านหนึ่ง พวกชาวบ้านก็ยังตามไล่ล่าจับควาย พวกเขาขึงเชือกขวางทาง จากนั้นก็ล้อมเข้าไปรุมโจมตี แม้ควายจะยังหนีไปได้ แต่มันก็บาดเจ็บค่อนข้างหนัก หลังจากที่มันหนีข้ามสะพานแขวน มันก็ไปติดอยู่ที่บ่อโคลน จนไม่สามารถวิ่งไปต่อได้ ซึ่งคนแรกที่ตามไปเห็นก็คือแอนโทนีเขารีบเข้าไปแทงเพื่อประกาศว่าควายตัวนี้เป็นของเขาแต่ชาวบ้านที่ตามมาก็ไม่สนพวกเขาเข้าทำร้ายแอนโทนีแล้วก็รุมแทงควายอย่างบ้าคลั่งเพราะหวังที่จะได้ส่วนแบ่งเนื้อจาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจนกลายเป็นกองภูเขามนุษย์แอนโทนีและคนที่อยู่ข้างล่างกระเสือกกระสนดิ้นรนจากความตายแต่สุดท้ายก็คงจะตายอย่างน่าเศร้า ย้อนกลับไปในยุคก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์ในยุคนั้นวิ่งถือหอกแข่งกันล่าควายเพื่อที่จะแย่งชิงอาหารสำหรับดำรงชีวิต ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ